ให้ เพราะหนูมีบ้านสามหลังเด้ อั่น คุณยายวาด มักสามหลังนี่บ่ บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นบ้านแล่นเดะ บ้านจริงหมดเลยจ้ะสามหลัง มีบ้านที่ว่ากำลังเบิ่ง อั่น ไปเบิ่งเห็ดโคนให้คุณยายอยู่ตอนนี้ แล้วก็ แล้วก็ ก็สิมีบ้านที่ว่า อ่า ที่ว่าเวลาหนูขับรถเนาะ เนาะคุณยายเนาะ คุณยาย คุณยาย เจ อาร์ แก แก แกจะมา มาตลอด หลังนั้น หลังขับรถ เมื่อวานนี้ไม่ได้ขึ้นคุณยาย แล้วทีนี้พอตอนเย็น พอเวลาเข้าบ้าน ก็จะเอาบ้านใหญ่ขึ้น ขึ้นกินข้าวทำกับข้าวเนาะ ปกติคือตอนเย็นมันจะมีแต่เวลาตอน มันเวลาที่เราทำอยู่เมืองนอกน่ะ อีหลีเลยคุณยายแบบ มัน มันบ่มีเวลา <coughs> บ่มีเวลา บ่มีเวลาอีหลีเลยนอกจากตอนแลงแล้วบัดทีนี้ก็ ก็ขึ้น ขึ้นติดๆไล่ๆกันทั้งสามบ้านน่ะจ้ะ อ่านแหน่ อ่านแหน่ อ่านตัวไหนคุณยาย เดี๋ยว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 หนูเอากลับคืน อ่า ยายวาดเป็นพี่สาวจริงๆของยายค่ะ อ๋อเหรอ <laughs> โอเค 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 หิวนำแล้วเด้อจ้าว่าซั่นว่า คุณยาย คุณ คุณยายวาดขา รับหนูเป็นน้องนำ นำจักคนแหน่เด้อ อันน้องสาวเจ้าบ่ยอมรับหนูเป็นหมู่แหม เป็นตาซังคือหยังนี่น้องสาวเจ้าน่ะ ไปตีดากให้แหน่ได้ยินบ่คุณยายวาด เจ้าคุณ เจ้าคุณ สวัสดีค่ะ เอาติบ่รู้ได้นี่เพิ่งเพิ่งรู้ถ้าบ่บอก อ๋อพี่สาวแท้ๆเลยว่าติอืม จัดการให้แน่เด้อจัดการให้แน่คุณอืมคุณอัน จริงๆเขาบ่อยากเอิ้นเอิ้นยายเลยนี่เว้าซื่อๆนี่ก็สิอยากเอิ้นอั่นเอื้อยวาดเอื้อยวาดเด้นี่เออ อนุญาตให้เอิ้นบ่เออเอื้อยวาด เพิ่นบ่รับข้อยเป็นหมู่ข้อยก็สิเอิ้นเจ้าเอื้อยคือเก่าเออ ขอจั่งใดก็บ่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 ว่าซั่นว่า ถ้าเป็นสาวก็สิขี้ดื้อคักเนาะน้องสาวเจ้าแหมเอื้อยวาด แม่นค่ะ เอิ้นเอื้อยเลยค่ะว่าซั่นโอเคโอเคโอเค <laughs> บ่เอิ้นคุณยายแล้วบัดทีนี้เห็นเห็นยามใดก็สิเอิ้นเอื้อยวาดเอื้อยวาดแล้วเออ อายแล้วเนาะคุณมาดามงามกะด้อเอ้ยมาสร้างว่า อืมเบิดแล้ว อายเฮ็ดหยังบ่ต้องอายบ่ต้องอาย มาอยู่เมืองนอกซื่อๆดอก อากาศมันอิหยังก็เขาเอิ้นแบบเมืองนอกอากาศมันสิเย็นเนาะมันสิบ่คายร้อนคือเมืองไทย แล้วมันสิ เขาเอิ้นคือจั่ง จั่ง อันนี้ก็ก็เว้าแบบแบบแบบไอ้นั่นเนาะ สังเกตบ่บัดยามบัดยามผู้ลางคนน่ะ เขาเจ้าสิเฮ็ดไอ้ งานที่ว่า ขาวดำเนาะ คันผู้ลางคนเขาเจ้าสิเอาไว้โดน เขาเจ้าก็สิเอาใส่ห้องแช่แข็งไว้จั่งซี้นะ เออ เพราะมัน มันสิเฮ็ดให้เซลล์เรา แบบ มันมันบ่ไปเร็วน่ะจ้ะ มันก็เลยเบิ่งเบิ่งคือจั่งแบบ เมื่อยยังเมื่อยยังสิพาลง แต่จริงๆแล้วยังอยากคุยอยู่เดะนี่ อืม พอรู้ว่า อั่น เป็น อั่น อืม อืม ตำบักพริกใส่ อั่น ใส่แกง เป็นเพื่อนกันเลยว่าซั่นว่าแม่นอีหลีล่ะคุณยายบอก บอกน้องเจ้าแหน่อู้ยน้องเจ้าน่ะบอกยากบอกมึน บอกยากยากมื้อนั้นเว้ากันจนพอแห้งเด้ พี่มิตรภาพสวัสดีครับพี่มิตรภาพ มื้อนั้นเว้าเว้ากันจนพอแห้ง